สืบเนื่องมาจากประเด็นที่น่าสนใจและร้อนระอุอยู่ในขณะนี้ โดยเมื่อวานในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา ได้มีราชกิจจานุเบกษาโปรดเกล้าพระราชทานยศ คุณหญิงจันจิราศิริวชิรภาคย์เป็นพันตรีหญิง พร้อมทหารอีก 40 นาย โดยไม่มีผู้รับสนองราชโองการ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรโดยไม่มีผู้รับสนองราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศว่าที่พันตรีหญิง คุณหญิงจันจิราศิริวชิรภาคย์เป็นพันตรีหญิง ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้เรียกกระแสฮือฮาไม่น้อยในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา เพราะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งได้มีการพระราชทานยศข้าราชการทหารหญิงฝ่ายใน ให้แก่ว่าที่พันโทคุณหญิงฐานิดาศิริวชิรภาคย์และเรื่องราวทั้งหมดนี้เองก็ได้กลายเป็นกระแสฮือฮาและได้มีการวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ดังนี้อีกด้วยว่า เป็นคุณหญิงอีกคน แปลก พันตรีหญิงคุณหญิงจันจิราศิริวชิรภาคย์โดยได้มีประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ เพราะที่นี่คือประเทศไทยทำได้ทุกเรื่องที่ต้องการ บ้ากันไปใหญ่ แต่ก่อนขอคุณหญิงต้องแก่ แต่เดี๋ยวนี้อายุไม่ถึง30เป็นคุณหญิงเป็นคุณพระกันแล้ว เอ๊ะยังไงกัน ต่อไปนี้คุณหญิงคงเต็มบ้านเต็มเมืองเฮ้อ ช่วงนี้คุณหญิงมารัวๆยศที่หน้าอกเสื้อนึกว่าแมกเนตติดตู้เย็น เยอะเกิน ไปรบสนามไหนมาบ้างเนี่ย รบที่ระเบียง ราวบันได หรือริมสระ โดยอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ ล่าสุดโปรโมทพันตรีหญิง คุณหญิงจันจิราศิริวชิรภาคย์ซึ่งเป็นพระภรรยาอีกคนของวชิราลงกรณ์ และหลังจากที่อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้ทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต้องอึ้งไปตามๆกัน และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นข้อสงสัย และได้กลายเป็น Talk of the Town ไปในชั่วพริบตา สำหรับประวัติความเป็นมาของคุณหญิงจันจิราศิริวชิรภาคย์ซึ่งพวกเราก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอกันเป็นอย่างดี เพราะเธอคือราชองครักษ์ทหารหญิงผู้มากความสามารถ และคอยเฝ้าติดตามให้ความดูแลอย่างใกล้ชิด เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีมาโดยตลอด โดยที่ก่อนหน้านี้ยศของเธอก็คือร้อยตรีหญิงจันจิราศิริวชิรภาคย์โดยเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 เธอเพิ่งได้รับการโปรโมทได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดด จนล่าสุดเธอได้รับพระราชทานยศเป็นว่าที่พันตรีหญิง และมียศคุณหญิงเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย เป็นว่าที่พันตรีหญิงคุณหญิงจันจิราศิริวชิรภาคย์ด้วยความที่เธออา ยุยังน้อย และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสมบูรณ์แบบ และเธอก็มีทุกวันนี้ได้ เพราะด้วยความขยันและมุ่งมั่นจริงจังในการปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็ยังมีหลายคนได้ตั้งข้อสงสัยถึงคำนำหน้าชื่อคุณหญิง ซึ่งเรื่องนี้อาจจะแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า เธอนั้นแต่งงานแล้ว และนามสกุลที่เธอใช้อยู่นี้ก็คือนามสกุลเดิม หรือว่าคือนามสกุลสามีกันแน่ แต่เรื่องนี้ก็ยังได้มีประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ได้นำเรื่องราวของเธอนำเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องราว สมัยก่อนตอนในราชกิจจานุเบกษาเลื่อนยศท่านผู้หญิงสินีนาฏเป็นพลตรีและในตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานด้วยเฉกเช่นเดียวกัน โดยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเธอถึงได้ใช้คำว่าท่านผู้หญิงได้ และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ก็ได้มีประกาศเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจากท่านผู้หญิงให้เป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ซึ่งเป็นกรณีที่คล้ายๆกันกับกรณีของคุณหญิงฐานิดาศิริวชิรภาคย์และล่าสุดก็คือคุณหญิงจันทร์จิราศิริวชิรภาคย์และสาเหตุทั้งหมดนี้เองจึงได้กลายเป็นการเชื่อมโยงประเด็นที่ได้ทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ได้มีการคาดเดาว่าเธอผู้นี้คืออีกหนึ่งพระภรรยาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็อาจจะเป็นได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันอย่างแน่นอนชัดเจน เพียงแค่เป็นการคาดเดาและเป็นการวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็เพียงเท่านั้น ซึ่งถ้าหากจะไม่ให้เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวซุบซิบที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไป ทางสำนักพระราชวังก็น่าจะออกมาอธิบายถึงเรื่องนี้ โดยจากการคาดเดาของผู้วิจารณ์ราชวงศ์ไทยแล้วนั้น เรื่องนี้ทางสำนักพระราชวังก็คงจะไม่ออกมาชี้แจงอย่างแน่นอน และคงปล่อยให้เป็นเรื่องที่ได้มีการคาดเดาและวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไป โดยได้มีคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยบางส่วนดังนี้ นักเรียนนายร้อยไม่น้อยใจในโชคชะตามั่งหรอ เรียนมาแทบตาย จบมาได้ร้อยตรี นางๆไม่ต้องเรียน เข้าปุ๊บได้เป็นพันตรีปั๊บ คนอื่นต้องเรียน 4-5 ปี ได้ยศแค่ร้อยตรี ขอแสดงความยินดีด้วยครับ แต่งตั้งนางสนมแบบ no สน no care ว่าใครจะมองยังไง ขยันจริงๆเลยนะพ่อคุณ เมื่อก่อนก็น่าสนใจนะ สำคัญเลยล่ะ เวลามีประกาศราชกิจจานุเบกษา ว่าประเทศเรามีกฎหมาย ข้อบังคับอะไรใหม่ๆมาบ้าง สมัยนี้เขาแจกยศถาบรรดาศักดิ์แบบวันเว้นวัน แบบนี้ทุกวันเลยหรอครับ เดี๋ยวนี้คืออัพยศให้พระภรรยาอย่างเดียว คือน่าเบื่อมาก น่าจะเห็นข่าวคนนามสกุลนี้เลื่อนยศกันทั้งปีเจริญหลักประเทศไทย โดยได้มีประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้เข้ามาตั้งคำถามว่าทำไมจะต้องนามสกุลสิริวชิรภักดิ์เหมือนกันหมด แล้วจะเปลี่ยนนามสกุลเวลาได้ยศใหม่หรือเปล่า หรือเรื่องนี้จะทำให้เหมือนบรรดานางสนมสมัยกษัตริย์ยุคก่อน ซึ่งเรื่องนี้น่าจะมีเค้าโครงสร้างมาจากการจัดตั้งโครงสร้างของนางสนมในกษัตริย์ยุคโบราณจริงๆ เพราะในหลวงรัชกาลที่ 10 ต้องการให้คงไว้ซึ่งโบราณราชประเพณีไทยแบบดั้งเดิม และเรื่องนี้ คงไม่เกินการคาดเดา ได้หรอ ไม่มีผู้รับสนองราชโองการเนี่ยนะ อาศัยอำนาจมาตราไหนหรอ โอเคในเอกสารอาจจะมีแจ้งว่าอาศัยอำนาจมาตราใดบ้างในการสั่งการ แต่การไม่มีผู้รับสนองเนี่ยมาตราไหน ที่แบบนี้สลิมเงียบกริบไม่ออกมาแก้ต่าง หรือสรรเสริญกันหน่อยหรือ เพิ่งได้เป็นร้อยเอกหญิงเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้เอง ผ่านมา 7 เดือน ได้เลื่อนยศเป็นพันตรีแล้ว ประเทศไทยโอลี่ ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละคำวิพากษ์วิจารณ์ และการตั้งข้อสงสัยของประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายในวันนี้นั้น ช่างดูเดือดและเผ็ดร้อนมาก และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์และคำวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็น และการตั้งข้อสงสัยของประชาชนชาวไทยบางส่วนเพียงเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นข้อมูลจริงเท็จอย่างไรนั้น ก็คงจะต้องรอให้ทางสำนักพระราชวัง ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้